โดเรม่อนตอนบ้านโนบิกลายเป็นเขาวงกตยักษ์
ไม่ใช่แฮะ ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะเนี่ย ห้องนี้ป่ะไม่ใช่อีกแล้ว เฮ้ย ที่นี่ก็ไม่ใช่ ทำไมถึงไม่มีห้องน้ำล่ะเนี่ย
แล้วก็นะไข่แค่เก้าสิบแปดเยนเองละ
โอ้ตายจริง
ห้องน้ำตายตายห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำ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 
โอ้ตายตาย เอามาเปิดห้องน้ำอยู่ตรงนี้ <laughs> แย่เลยเนาะแบบนี้
บ้านใหญ่โตยังกับเขาวงกตแน่ <laughs> จริงด้วย ช่วยทำให้บ้านของเราใหญ่เป็นเขาวงกตแบบนั้นหน่อยสิ
เอ้ยเ
<laughs> น่าน่าขอร้องล่ะ
อ้ยเอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ถึงจะทำให้ใหญ่โตไม่ได้แต่ถ้าเป็นของพิเศษที่สร้างเขาวงกตได้แล้วมันก็มีอยู่อะนะ
จริงเหรอ
เออเออใช่ใช่ เขาวงกตในบ้าน พอหมุนเครื่องนี้นะโครงสร้างของบ้านก็จะเปลี่ยนไปเป็นเขาวงกตขึ้นมาแทนเลยละ
เอาเลยเอาเลย
ฮะก่อนอื่นนะเริ่มจากแค่รอบเดียวก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรกันอะ
โครงสร้างของบ้านก็เปลี่ยนไปแล้ววะที่ ฮ่าสตาร์ทจากตรงนี้เอาแล้วนะจะออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะ
เอาละ ฮะ ไม่เห็นจะเปลี่ยนเลย เออ เหรอ เมื่อก่อนเป็นบันไดลงนี่ตอนนี้บ้านเป็นสามชั้นแล้วเหรอโอ้น่าสนุกจังเลยแฮะ <laughs> อุ้ย ว้ายเฮ้อ ห้องครัวนี่ ก็แสดงว่า ประตูประตูหน้าบ้าน <laughs> โอ้ยสนุกจัง เดี๋ยวนะเมื่อกี้ขึ้นบันไดมานี่ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ฮะ โดเรม่อน ออกมาได้แล้วนะ
อ๋อเร็วจังเลยนะ
ง่ายเกินไปแป๊บเดียวเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ ต่อไปก็เอายากๆเลย
อ๋อเอา
จัดเต็มไปเลย
โอ้โหเอาเอาเอาหมุนติ้วเลยติ้วติ้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมุนมากไปแล้วแล้วอย่าหยุดสิพอแล้วพอแล้วโอ้โหหลายรอบแล้วอ่ะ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 โอ้ย เฮ้ยนี่ไม่ใช่เวลามาสนุกกันนะถ้าออกจากบ้านไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไงกันเล่า
พูดเกินจริงไปละก็แค่เขาวงกตเองนะมาสนุกกันดีกว่า
เอาก็เอาอ่ะ
อ๋อ
เออ โอ้โห ยโอ้โหนี่นี่นี่มัน
สุดยอด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยว
นี่ตรงนี้มีบันไดเจ๋งๆด้วย เย้เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโนบิตะเดี๋ยวเดี๋ยว รอเดี๋ยวก่อน
ที่นี่คือ <laughs> ว่าแล้วชื่อว่าเป็นห้องอาบน้ำ
ฮะจริงด้วยนะจริงด้วย
นี่ก็ด้วยสินะ ห้องอาบน้ำอีกแล้ว
อาหา
ห้องอาบน้ำอีกแล้วแฮะ
เออเออจืด
<laughs> ห้องอาบน้ำเต็มไปหมดเลย
อ่ะโอ้โห
ฮะอันนี้ก็เป็นประตูอีกแล้ว ว้าวมีบันไดตั้งสามอันเนี่ย
เออนี่โนบิตะรีบกลับไปก่อนที่จะหลงทางจริงๆดีกว่านะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เอาล่ะมาทางนี้
ไปทางไหนเอ้าเอ้าเอ้ยเออ
<laughs>
นี่นี่โนบิตะ เออ
โอ๊ย
โอ้ยวนไปวนมา
เออ มีบันไดอีกแล้วอะ
โอ้ย
ท่าทางจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย
ถ้างั้นก็กลับกันเถอะนะ แล้วก็หมุนเขาวงกตในบ้านกลับด้านจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย
อืมอืมเจ็บใจชะมัด แต่
ไฟฟ้าครึมๆยังไงก็ไม่รู้สิ รีบไปเก็บที่นอนดีกว่า กลับมาแล้วจ้า เอ๋ อุ้ย อู้ทำไมเป็นห้องของโนบิตะ
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไรจะถึงสักที
เหนื่อยเลย เมื่อไหร่จะถึงนั่นนะเด็ก
ทำไม นี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะฮะฮะ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
นี่มันอะไรนะ
เออเออเออถึงแล้วถึงแล้ว
เออเออเออเหนื่อยแล้วนะเนี่ยฮะ
เฮ้ย ในที่สุดก็ขึ้นมาถึงบันไดบนก็บนทันที
พูดอะไรกันเล่ายังต้องไปต่ออีกอะ
ฮะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยเอ้ย
เออเออว้าว้าย
เอ้ยอะไรอะไรกัน
เกิดอะไรขึ้น
เอ้ยโอ้ยตายแล้วแผ่นดินไหวแรงจริงๆ โนบิตะกับโดเรม่อนจะเป็นอะไรไหมนะ เออเออบ้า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 นต่างไปจากทุกทีนี่ ไม่นะ นี่เพราะว่าแผ่นดินไหวบ้านก็เลยเปลี่ยนไปงั้นเหรอ
ทำไงดีอะกลายเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้ว
เออเออ
คิดว่ากลับไปได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไงดีอยากไปห้องน้ำขึ้นมาซะแล้วสิตอนนี้
ฮะ โถ่เอ้ยถึงจะพูดแบบนั้นน่ะแล้วห้องน้ำอยู่ไหนเล่า
ห้องน้ำใช่ละใช้ประตูไปไหนก็ได้สิ
อ๋อจริงด้วยนะ เอาเลยประตูไปไหนก็ได้ไปห้องน้ำเล ยเออไม่ใช่สิใช้นี่กลับไปห้องของโนบิตะเลยดีกว่าเนาะ
จริงด้วย ไปที่ห้องของฉัน
ฮะอ้าว
เฮ้ยไม่เห็นไปเลย
อ้าวรออีกรอบนึงดิอ้าว
ไปที่ห้องของฉัน
เฮ้ออ้าว
ห้องของฉัน
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่
ห้องของฉัน
อ้าวไม่ได้อีกเอออ้าว
ไม่ ไม่มีอ่ะไม่เห็นจะได้เรื่องเลยอ่ะ
วายเอาไงดีเอาห่วงผ่านตลอดเอาเลยเอาลองดูเอา
เอาแล้วนะโอ๊ะโอ๊ยไม่ได้อ่ะไม่ได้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 
ไม่ไม่ได้อีกแล้ว ซิปเวทมนต์เอาเธอเลยลูกซิปไปสิ
ขอบใจมากเลยนะ ฮะ
เอาได้ไหม
กลับไปไม่ได้
ว้าวอุ้ยอุ้ยไม่ได้ผลเลยสักอย่างเดียว
อ่ะ ไม่นะ
โอ้ย บางทีในเขาวงกตในบ้านนะควรจะใช้ของวิเศษอย่างอื่นไม่ได้มั้ง
โอ้ยสุดจะทนแล้ว
เออ
โนบิตะโดเรม่อนด้วย
แม่ครับ
แม่
เออ
แม่ครับ
แม่
ข้อยยังชั่วที่ทั้งสองคนปลอดภัยนะแต่ว่า ทำไมบ้านถึงได้กลายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ
เออคือ
เออเออ คือว่าเรื่องนั้นนะมันก็เลย มันกลายเป็นแบบนี้ละครับ
อย่างนี้นี่เอง
เออ
เอ้
อุ้ยชอบเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอยู่ได้
ยเอ้ย เอ้ยขอโทษครับ
ขอโทษครั
ขอโทษด้วยครับ
บ ห้องน้ำ
ฮะอ๋อจริงสิถ้าที่นอนเปียกฝนแล้วก็จบกันเลยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ห้องน้ำปวดปวดห้องน้ำ
เอ้ยเอ้ย
ที่นอนที่นอนที่นอนเร็ว
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้
เร็ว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 เอ้ย
เข้าเร็วเข้าเร็ว
ำทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ย เอาไปทางไหนเอาเอาไปเลยไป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 เอ้ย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 
ทางนี้ อ๋อทางนี้ทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องทางนี้
ไอ้
ฮะ
เอ้ยทางไหนดีอะ
ทางนี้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 ต่างหาก
ทางนี้ นี้ต่างหากล่ะ
ทางนี้ต่างหากแล้วครับ
ทางนี้
ทางนี้ครับ
บอกว่าทางนี้ไง
ทางนี้ต่างหากแล้ว
โอ้ยแย่แล้ว
แย่แล้วฟ้าผ่า
โอ้ยไม่
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วจะราดแล้วอ่ะ
เฮ้ยหยุดเลยอย่างนั้นแยกกันไปก็แล้วกันนะคนที่ไปถึงห้องก่อนให้หมุนเขาวงกตในบ้านกลับข้างก็พอแล้วล่ะแล้วเข้าจะได้เหมือนเดิม
เข้าใจแล้วล่ะ
ไปเร็วเข้า โอ้ยเมื่อกี้ผ่านมาทางนี้แล้วนี่นะโอ้ย โอ้ยใช่แล้ว นึกอะไรดีๆออกแล้ว แค่ออกไปจากทางนี้ทางนอกหน้าต่างนี่ก็พอ เอ้ยเอ้ยจะเอ้ยจะเอ้ย ไม่จริงนะ
ขอละขอแค่ฝนไม่ตกก็พอ
เอ้ยปวดอะโอ้ยห้องน้ำอยู่ไหนอะโอ้ยปวดมากทนไม่ไหวแล้วโอ้ยทำไงดีจะต้องหลงอยู่นี่ไปตลอดชีวิตเลยเหรอเนี่ย โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วโดเรม่อน ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ฮะฮะ
ช่วยด้วยโดเรมอน
เอ้ย ขอโทษนะโนบิตะฉันช่วยอะไรนายไม่ได้เลย
เอาแล้วกลับมาแล้วเออคือเออหืมเอ้ยเออเอ้ยเออ ทำไมฮะ โอ้โอ้ โถ่เอ้ยแล้วมาวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยเออ เอ๊ะแล้วนี่มันอะไรอ่ะ เออ เอ๊ะอืม อืมมันอะไรกันนะ อืมอืมอืมเออ เออ เออเอออืม โอ้โอ้ฮะเอ๊ะ เอ๊ะเออ ยี่เอออ่ะ เมื่อกี้นี้มันเออ
พ่อ
คุณคะ
กลับมาเหมือนเดิมแล้วชายโย
ขอบคุณมากเลยครับพ่อ
เออเออ
คุณคะยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
เออเออ
เอ้ยก็ยังชั่วหน่อย
เออ เออเมื่อกี้นี้บ้านหมุนใหญ่เลยนะจากนั้นแล้วก็เออคืออะ เออเออ
เอ้ยเอ้ยหมุนหมุนหมุนอีกแล้วเอ้ยเอ้ยโธ่
อีกแล้ว เออ
ฮะ
โธ่